อ่าบทเพลงต่อไปครับเพลงอะไรครับ
บทเพลงต่อไปครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆช่องเลยนะครับวันนี้นะครับก็เป็นเพลงของพี่เพชรสารัตน์นะครับที่
ครับผมครับ
ครับ
เขียนให้กับลุงพลด้วยความเห็นอกเห็นใจกันนะครับ
ครับ
ครับผม
นี่คือเรื่องราวของความเห็นอกเห็นใจกัน
นะครับ
ครับ
เรื่องราวของอย่างพี่ๆ YouTube ก็คือเรื่องราวของความเห็นอกเห็นใจกันที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆเผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย
ครับครับ อือฮึ
ครับ
ให้คนรับรู้ว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการให้กำลังใจเขานะครับ
ครับผม
ขับร้องโดยโตโต้สโนแยะ
ใช่ไหมฮะ ขับร้องโดยโตโต้สนองแย้มครับบทเพลงของพี่เพชรสรัตน์ครับ
<laughs> ครับ
ร้องให้กับลุงพลวันนี้โตโต้สนองแย้มขออนุญาต cover version นะครับร้องส่งกำลังใจให้ถึงหน้าบ้านลุงพลนะครับ
ได้ครับ
ครับผม
ชื่อเพลงชื่อเพลงอะไรนะ
เอ่อ อาจจะอะไร <laughs> ความจริง
ความจริงในใจ
ความจริงในใจ
ในใจอ่า
ความจริงในใจ
เล่นมุกเล่นมุก
อ่ะเริ่มเลยครับ อาจจะถูกมองว่าฉันกลายเป็นคนผิด แต่ช่วงชีวิตที่ผ่านมาตัวเองที่รู้ มอบแต่ความรักที่มีเฝ้าถนอมตอนเจ้ายังอยู่ ใครอาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจร้องได้ช่วยผมร้องด้วยนะครับ
ความจริงในใจ
เคยโอบกอดเธอไว้ยอดดวงฤทัยตัว
ดวงฤทัยตัวน้อย
ฉันเฝ้ารอคอยวันเธอ
เธอ กลับ
กลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังไม่วายกล่าวหาว่าเราย่ำยี ความจริงใจของเราอยู่ตรงนี้ ยืนยันแม้ชีพไม่มี ฉันยังรัก เธอ โอ้ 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 อีกสักรอบหนึ่งครับ เคยโอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงฤทัยตัวน้อย ฉันเฝ้ารอคอยวันเธอ กลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังไม่วายกล่าวหาว่าเราย่ำยี ความจริงใจของเราอยู่ตรงนี้ ยืนยันแม้ชีพไม่มี ฉันยังรักเธอ ความจริงใจของเราอยู่ตรงนี้ ยืนยันแม้ชีพไม่มี ฉันยังรักเธอ
โอ้โฮ ขอบคุณมากครับนะครับ โอ้โฮ
เข้าในอกหัวใจ
ขอบคุณครับ
นี่ครับ สุดยอดเลยนะครับสำหรับ
เข้าไปในเส้นเลือดหัวใจเลยครับ
ค่ำคืนนี้นะครับเพลงนี้นะครับ
ยอดเลย
อะ ยังไงเข้าไปติดตามได้ในช่อง เอ่อ
โตโต้สนองแยม
โตโต้สนุแย้มนะครับ มีเวอร์ชันที่เป็นใส่ sound แล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะครับ
ถ้าท่านใดอยากได้แบบซาว เอ็ม พี สาม ส่งให้ส่งให้ได้เลย
อ๋อ ส่งให้เลยเนาะ นะครับ
ซาวไม่มีลิขสิทธิ์
ขอบคุณนะครับ
ก
ส็วัสดีครับ
ถ้าหากไปร้อง